ในหัวข้อในวันนี้ เป็นเรื่องของ การทำงานของ อยากให้เข้าใจนะครับการเร่งสปีดให้เหมือนกับการทำงานของงวงช้างนะเรื่องของงวงช้างเรื่องของsnap เนี่ยผมพูดในหนังสือเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วมาแล้ว นะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางตำราทางวิชาการนะของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือพูดกันมานะผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นคำว่า snap นะครับ ส่วนงวงช้างนี่ก็ มีคนเปรียบเทียบมานะก็เป็นคนที่เขียนหนังสือของญี่ปุ่นนะผมก็เอามา มันฟังแล้วมัน make sense นะครับคือลักษณะของงวงช้างเวลาช้างที่เขาอยู่เฉยๆแล้วก็แกว่งงวงนะ สมมติว่าหน้านะ แล้วก็แกว่งงวงเนี่ยด้วยความสบายใจนะครับนั่นคือสิ่งที่จะมายกตัวอย่างนะว่าเวลาที่เราเร่งเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง นะแกว่งตัวนะฮะเพื่อที่จะให้ความเร็วของหัวไม้ให้มันเกิดขึ้นความเร็วของตรงเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดทำให้เกิดขึ้น ก็มีตำรานะฮะหรือมีการสอนที่ เอาพยายามมาบอกกันนะครับว่า ต้องพยายามใช้กล้ามเนื้อใหญ่ตีต้องมีการหมุนตัวต้อง turn body อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนครับการ turn body กับการที่จะทำให้ เกิดความกว้างความ arc ของวงสวิงให้มันกว้างมากขึ้นนะหรือพูดง่ายๆว่าจะทำเพื่อให้มันมีโมเมนตัมให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย นะมันก็ต้องมีการบิดตัวนะการใช้กล้ามเนื้อใหญ่นะในการบิดตัว แต่ ต้องแยกให้ออกครับว่าเวลาตี นะเวลาตีใช้อะไรนะ หลายคนพอบอกว่าได้ยินคำว่าใช้กล้ามเนื้อใหญ่ก็หมุนลงมาเลยครับพยายามหมุนตัวให้แรง แต่ผลที่เกิดขึ้นนะก็คือลูกไปขวานะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ผมว่าผมแก้คนที่ตีลูกออกขวานะจับคลิปก็ดูดีอะไรก็ดูดีนะไปเยอะมากสำหรับคนที่บอกว่าใช้กล้ามเนื้อส่วนใหญ่กล้ามเนื้อใหญ่การหมุนตัวตีนะ ก็คือจะหมุนตัวแต่คิดว่าจะไปหมุนว่าแกนหลักการเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นจุดหมุนนะแล้วก็เนี่ยครับ นะเส้นรอบวงก็คือการเดินทางของหัวไม้นะมันเหมือนกับ พระอาทิตย์เนาะแล้วก็มีพวกดาวเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเดินทางรอบพระอาทิตย์เนี่ยนะครับพระอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่นิ่งๆนะแต่ส่วนอื่นเนี่ยที่ต้องหมุนรอบพระอาทิตย์เนี่ยมันต้องเร็วนะเพราะฉะนั้น concept เนี่ยก็คือ หัวไม้ที่อยู่ทางขวาของตัวเรานะแล้วเร่งมาที่ลูกนะแล้วก็ไปตรงเนี้ย นี่คือ concept ที่ผมอยากจะบอกครับว่าเป็นเรื่องของความเร็วที่มือจะต้องเร่งครับนะส่วนของตัวตรงนี้มันเพิ่ม arc ขึ้นไปแล้วขากลับก็คือกลับลงมาถ้าคุณไม่เร่งมันมือไม่มีทางทัน แล้วคนก็คือเข้าใจผิดตรงนี้พอ backswing ขึ้นมาก็จะเอาตัวเร่งแต่ไม่เร่งมือนะเพราะฉะนั้นหน้าเหล็กก็จะเปิด แล้วมันก็จะออกขวานะ เพราะฉะนั้นเรานะครับต้องทำความเข้าใจใหม่นะ ต้องเร่งให้ถูกจังหวะนะครับในขณะที่พอบิดตัวแล้วกำลังจะลงมาเนี่ยนะครับนะข้อมือนะครับแขนจะต้องเร่งหัวไม้ตรงนี้ให้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอก concept เนี่ย ถ้าผมยังไม่ได้หมุนเลยนะ เนี่ยจากหัวไม้ที่อยู่ตรงนะครับอยู่ทางขวาเนี่ย เร่งมาหาลูกแล้วก็เร่งไปทางซ้ายเนี่ยนี่คือ concept นะ concept ที่จะต้องมีนะ เพราะฉะนั้นถามว่า concept ขนาดนี้นะครับ แล้วเอามาตีลูกโดยที่ไม่หมุนเลยเนี่ยถามมาตีได้ไหม ตีได้ครับ นะ แล้วตรงด้วย นี่คือ concept ที่จะต้องทำให้มันมีพอหลังจากที่พอมันได้เนี่ยก็มีหมุนตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ backswing เพิ่มมากขึ้น นะแล้วก็ ใช้ตัวหมุนมาพร้อมทั้งมือที่จะต้องเร่งให้หน้ามาให้ทันนะเพราะ concept ที่ผมบอกนะการแกว่งของงวงช้างเนี่ย ช้างไม่ได้เอาหัวเอาตัวช่วยแกว่งนะครับนะมันแค่แกว่งงวงมันนะ เพราะฉะนั้น concept ที่ว่านี้นะฮะก็คือเอามาใช้ประยุกต์ตรงนี้ครับว่า นะไม้ที่อยู่ด้านข้างนะและจะเร่งเข้าหาลูกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าตัวนะครับถ้าไหล่เคลื่อน ดูนะฮะโดยที่มือไม่เร่งเร่งไม่ทันหน้าไม้ก็เปิดนะตีแล้วก็ออกขวาเนี่ยใช้ตัว ประสบการณ์ของผมแก้คนที่ตีลักษณะนี้มาเยอะมากแล้ว concept ก็คือได้มาเหมือนกันคือใช้กล้ามเนื้อตีใช้กล้ามเนื้อใหญ่ตีหมุนตัวตีนะครับ แต่สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยนะ ลืมมันนะไม่ได้ใช้มันนะครับ การหมุนตัวแน่นอนนะครับหมุนเพื่อให้ arc มันขึ้นแล้วขากลับมันก็คือกลับหมุนกลับลงมาแต่ตรงนี้จะต้องทำให้เกิด เพราะผมไม่ได้บอกว่าการตีกอล์ฟใช้แขนใช้มือตีอย่างเดียวไม่ใช่ ต้องใช้ทุกส่วนนะ แต่หลายคนที่พยายามทำแล้วทำไม่ได้ก็เพราะว่า นะครับพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการตีตรงนี้นะครับในมือที่จะเร่งหัวไม้ที่จะเข้าปะทะ มันทำไม่สำลิดผล 100% ที่ควรทำ มันเลยทำให้ ระยะไม่ได้แล้วก็ทิศทางไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น concept ตรงนี้นะครับถ้าอยากจะฝึกกอล์ฟอยากจะเอาเรื่องของระยะนะอย่าเพิ่งไปหมุนตัวตีนะครับฝึกประมาณสักครึ่งวงเนี่ยนะครับเร่งหัวไม้นะจบ ประมาณครึ่งๆเนี่ยก่อนนะ ทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอหมุนตัวตีนะ ท่านจะไกลขึ้นมาอีกประมาณสักไม่เกิน 20% นะความหมายก็คือถ้าตีเต็มวงได้100ตีด้วยแค่นี้ต้องได้ 80% 80 หลานะครับนะถ้าตีเต็มวงได้100นะตีแค่นี้ นะ ต้องได้ 80% ของระยะ เพราะถ้าเกิดหมุนตัวนะ แล้วตีมันจะบวกได้เพิ่มอีก20เอง ไม่เชื่อลองทำดูนะครับเพราะว่า concept ที่ผมเคยพูดอยู่นะครับว่า มือทำงานเนี่ยได้ระยะ 50% มาบวกกับตัวอีก 50% รวมกันเป็น 100นะ ก็ผมสาธิตให้ดูได้ท่านลองไปทำดูได้นะครับว่าโดยที่ไม่หมุนตัวหมุนให้น้อยที่สุดเนี่ยยกนะหักข้อมือขึ้นแล้วตีเนี่ย แล้วดูระยะได้เท่าไหร่ กลับไปตีเต็มวงดู เอามาหาร2ก็จะได้ระยะเท่าที่เนี่ยตีมืออย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ข้อมือ นะครับ จดทุกอย่างนะข้อมือไม่ใช้นะใช้การหมุนตัวแล้วก็หมุนตัวตีอย่างเดียวเนี่ย ต่อให้เร่งเท่าไหร่มันก็ได้ระยะประมาณ 50% เพราะฉะนั้น เราต้องเอามารวมกันนะครับตัวก็หมุนและเร่งหัวไม้ให้ทัน ในขณะที่เข้า Impact มันถึงจะรวมแล้วได้ 100% เท่าที่มันควรได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ตีแล้วไม่ได้ระยะเป็นเพราะ ข้อมือนะครับ แขนเนี่ยทำงานน้อยมากนะครับในขณะที่จังหวะเข้า Impact เพราะในขณะที่เราดูพวกโปรในทีวีตีนะทำไมเขาดูตีเบาๆตีง่ายๆนะ เป็นเพราะว่าเขาหมุนตัวแล้วกลับลงมาเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยความเร็วแต่ไม้ที่จะผ่านลูกเนี่ยมันมาด้วยความเร็วมาก ซึ่งณตรงนี้กล้องนะครับธรรมดายังจับไม่ได้เลย ต้องเป็นกล้องที่มีความเร็วสูงมันถึงจะเห็นว่าไม้เดินทางเข้าปะทะลูกยังไงถ้าเป็นกล้องธรรมดาเห็นครั้งสุดท้ายคือหัวไม้อยู่ที่นี่แล้วกลับไปทีคืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันเห็นเป็นภาพจางๆนะเพราะมันเร็วมากนะเพราะการที่จะทำตรงนี้ให้เร็วนะไม่ใช่ตัวนะแต่เป็น นะข้อมือนะครับข้อมือที่จะเร่ง หลายคน ดูถูกข้อมือนะดูถูกแขน นะว่ามันไม่มีประสิทธิภาพพอ ผมบอกกีฬาทุกประเภทที่ใช้มือใช้แขน นะแบดมินตันเทนนิส นะเบสบอลซอฟต์บอลนะ ตีด้วยพลังของแขนและมือเนี่ยนะครับเยอะมาก ตัวนี่มันแค่หมุนเพื่อ support เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มาสรุปนะ การตีกอล์ฟนะแขนมือตัวใช้หมดสำคัญ แต่คนที่ตีแล้วมีปัญหานะฮะตีแล้วไม่ไกล ตีแล้วไล่ไม่ทันนะลูกออกขวาอยู่ตลอด ให้กลับมาพิจารณาการทำงานของแขนกับมือนิดนึง แต่นั่นหมายว่าคุณต้องจับ grip ถูกนะ ถ้าจับ grip weak เนี่ยเร่งยังไงก็ออกขวาอยู่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้นกลับไปดูเรื่อง grip นะครับผมจะข้ามไปนะว่า จับ grip ให้ถูกเนี่ย แล้ว เร่งไม้ในขณะที่จังหวะปะทะเนี่ย สั้นๆง่ายๆมันจะทำให้ได้ระยะเท่าที่ควรจะได้มันจะได้ระยะเท่าที่คนอื่นในวัยเดียวกันใน คนในส่วนของ ไล่เลี่ยกันในความเป็นมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยเช่น นะอายุนะความสูง มันควรจะได้ยังไงตัวอย่างผมจะไปตีให้ได้300หลามันก็เกินไปนะมันทำยากนะ เพราะว่าอะไรเพราะนะแกนแขนมันสั้นหลักการของ การเคลื่อนที่กลศาสตร์เนี่ยนะครับมันสู้แกนยาวไม่ได้ เพราะนั่นเรื่องธรรมดาแต่ เราก็ต้องพัฒนาอย่างอื่นให้มัน ชดเชยกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมไปตีนะเล่นกับ เพื่อนๆทีมงานด้วยกันจะตีไกลผม50หลาถามว่าผมกลัวไหมผมก็ไม่กลัว เพราะว่าคุณจะตีไป50หลาคุณจะไปขึ้นเหล็ก7ขึ้นเหล็ก8ผมอาจจะขึ้นหัวไม้แต่ผมเป็นคนตีตรงก็ไปถึงกรีนเหมือนกัน หรือไม่ออนก็อาจจะเหมือนกันแล้วใครชิปเข้าไปดีใครจะพัดดี นี่คือเสน่ห์ของกอล์ฟเพราะนั้นไม่ต้องวิตกนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือทำอย่างไรเราถึงจะตีให้ตรงนะ ทำให้ไม่พลาดเนี่ยนะตีไปได้อยู่แฟร์เวย์ นะจะตีหัวไม้อะไรเขาก็มีให้เราเลือกนะครับตั้ง13ชิ้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้น concept พวกนี้นะครับหาให้เจอนะครับว่านะ ท่านหาเจอแล้วหรือยังกับการที่ concept นะแกว่งไม้เร่งความไม้ให้เร็วด้วย ตัวเนี่ย <coughs> นะความหมายผมก็คืออย่าให้ตัวมันหมุนอย่าให้ไหล่มันหมุนเกิน ความเร็วที่ไม้จะมาถึงนะครับ นะจังหวะที่ downswing ลงมาเนี่ยหัวไม้ยังอยู่ข้างหลังอยู่นะแต่แขนมาอยู่นี่ละนะมือมาอยู่ตรงนี้ละเพราะฉะนั้น ความเร็วจากตรงเนี้ยหัวไม้ที่เข้าหาเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่เร่งด้วยตรงข้อมือแล้วจะทำไงถึงจะทันอ่ะมันไม่มีทางเลย นะ เพราะฉะนั้น free relax นะครับแล้วตัวนิ่ง นะเร่งหัวไม้เข้าไป คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับท่านที่ ลองเอาไปฝึกลองเอาไปทำไปค้นหาท่านอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะแต่ท่านลองไปทำดูนะครับฝึกเร่งหวดให้มีความเร็วดูทิศทางอาจจะเดี๋ยวค่อยปรับไปนะครับ เอาตี pitching wedge อะไรก่อนก็ได้นะค้นหาให้เป็นความจริงก่อนนะครับแล้ว เมื่อค้นมันเจอนะครับท่านก็จะมีความมั่นใจกับการที่จะเร่งให้ไกล เท่าที่คนอื่นทำไมเขาทำได้นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับอย่างแม้แต่ อย่างอาโปนะเพียงแค่ตอนนี้อายุ13ถามว่าศักยภาพมันก็ใกล้ๆผู้ใหญ่แล้วล่ะตอนนี้เหลือแต่ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่ถ้าไปตีกับพวก พี่ๆหรือโปรผู้หญิงบางคนเนี่ยนะอายุมากกว่า แต่ ตีสั้นกว่าโปรตี20-30 หลานะเพราะฉะนั้นด้วยเทคนิคเนี่ยมันจะเกิดจากอะไร ผมบอกได้เลยว่าเกิดจากการที่หาทำงานตรงนี้ยังไม่ถูกครับ ถ้าหาได้หาเจอเขาก็จะตีได้ไกลนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่านะจะไปหากันขนาดไหน นะถ้าเป็นตัวผมเนี่ยนะผมบอกให้ถ้าคนตัวเท่ากัน อายุใกล้เคียงกันมาตีไกลกว่าผมเยอะๆนี่ผมก็ไม่ยอมแต่พอไปเจอคนที่สูงคนที่หนุ่มกว่าตีไกลเราต้องยอมนะฮะ นะก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของการทำงานของงวงช้างเพื่อที่จะเร่งสปีดความเร็วนะท่านสงสัยสิ่งใดก็เขียนถามกันมานะเราก็จะมาพูดจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนกลางคืนวันศุกร์นะครับอย่าลืมติดตาม ฟังนะฮะ แล้วก็ชมการไลฟ์ ซึ่งเป็นการไลฟ์แบบ พูดคุยนะในหัวข้อ คุยคุยขายขายสไตล์โปรเชานะครับ ซึ่งก็จะมีขายของด้วยก็บอกตรงๆนะครับเอานู่นนี่มาแนะนำกันนะความจริงก็ขายไม่ค่อยได้นะเพราะส่วนมากคนฟังก็จะเป็นหน้าเก่ากันนะก็เลยก็โอเคเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ไปนะแต่วัน ที่อังคารเนี่ยนะผมจะพูดเรื่องของเทคนิคให้หมดจะไม่เอามาเรื่องของการขายให้ท่านรำคาญใจนะแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักที่ ช่วยกันมาตลอดคือเครื่องดื่มตาช้างธนาคารออมสินนะครับ Space CO2 นะครับอุปกรณ์กอล์ฟ PGM นะครับก็ครบทุกอย่างนะครับทั้งอุปกรณ์เสื้อผ้ามีหมด มูลนิธิกอล์ฟไทยสู่กอล์ฟโลกนะครับอุดมพาณิชย์ที่จำหน่าย นะครับซันเมาเทนถุงกอล์ฟกันน้ำสีสันสดสวยนะครับกำไรสุขภาพคารอนตเต้ลูกกอล์ฟไม้กอล์ฟบิสโตนนะครับรองเท้าเสื้อผ้าแพนสวมแพนแสนเพลินนะครับเสื้อกอล์ฟเดอโบนะครับเนี่ยชุดนี้นะครับตัดสำหรับนักกอล์ฟโดยเฉพาะรับตัด30 ตัวขึ้นไปนะครับ กอล์ฟไทม์นะหนังสือพิมพ์กอล์ฟนะฉบับเดียวนี่ยังหลงเหลืออยู่เป็นหนังสือพิมพ์รายงานกอล์ฟจริงๆแล้วอ่านกอล์ฟไทม์ฉบับเดียวรู้ข่าวความเคลื่อนไหวทั่วโลกและประเทศไทยทั้งหมดนะครับแต่มืออาจจะช้านิดนึง นะครับแล้วก็เพจอยากตีกอล์ฟที่นอนบอลลี่ใครทำพวกอพาร์ตเมนต์โรงแรมที่ต้องการที่นอนนะครับทุกๆขนาดนะหมอนผ้าห่ม ได้ทุกอย่างนะครับซิกซอน ทั้งซิกซอนทั้งคลิปแบรนด์ทั้ง เอ็กซิโอนะครับก็อยู่ที่บริษัทซิกซอนประเทศไทย นะเป็นผู้ที่ช่วยสนับสนุนรายการเรา พบกันใหม่นะครับในวันศุกร์นี้และวันอังคารหน้าสวัสดีครับ